เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Dmystery คนเดิมเนาะ และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมคืน เอ๊ะ อ้าว อยู่คุณยายก็ high speed และวันนี้เราก็อยู่กับเกมคืนหลอนซ่อนทางหรือ Night Drive นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมที่เราจะต้องขับรถผ่านทางอำเภออุ้มผางนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของแบบไทยๆยามค่ำคืน ยายให้ผมพูดให้จบก่อนสิ โอเคนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง จะน่ากลัวหรือสยองขวัญขนาดไหน ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ไปกันเลย เอาละ ผมไม่คิดเลยว่านี่มันจะเป็นค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตผม ผมติดอยู่ในเส้นทางการขับรถที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมได้พบกับสิ่งประหลาดที่เหนือคำบรรยาย ทั้งสิ่งแปลกประหลาดข้างทางและมองไม่เห็นต่างๆ เสียงประหลาด ถนนเส้นนี้มันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ผมจำได้ว่ามีเรื่องราวเก่าแก่ที่เล่าขานกันมา เรื่องที่เกี่ยวกับศาลเจ้าม้าลาย ซึ่งเล่าไว้ว่าถ้าเกิดสิ่งผิดปกติข้างทางหรืออะไรแปลกๆ ให้ทำการเลี้ยวไปที่ศาลเจ้าม้าลาย ดูเหมือนว่าผมจะต้องขับรถไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง 7 โมงเช้า ในสุดแล้วก็มาถึงตรงนี้ได้นะครับ โอ้ เราอยู่ในรถเอง เปิดไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วเราก็จะมาอยู่บนรถนะครับ ที่กำลังอยู่ท่ามกลางป่าอันมืดมิด ก็สามารถเปิดไฟได้ แล้วก็มีหลวงพ่อองค์เล็กๆนะครับ และทุกอย่างหน้าคอนโซลตรงนี้ก็ทุกอย่างปกติครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้1นาทีแล้ว เราจะไปดูกันข้างหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ไปกันเลย ผมบอกเลยว่าทักษะการขับรถของผมนั้นค่อนข้างที่จะ ระวังช้างป่า ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เก่งเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ชึบ การขับของผมมันอาจจะตะกุกตะกักนั่นหน่อยนะฮะ เนื่องจากการเล่นครั้งแรกด้วย โอ้ เสียงดังมาก ว้าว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  ปึ๊บ โอ้ โอ้ มันขับยากนะเนี่ย ขับไปเล่นไป ขับไปเล่นไป ขับยากนะเนี่ย <laughs> เหมือนกับว่าเราจะขับผิดเลนนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ นี่ในเกม ในชีวิตจริงก็อย่าไปทำกันนะครับ มีศาลาอยู่ด้านข้าง อะไรอะ ปิดทองฝังลูกนิมิต What's up man อ่ะ โอ้พระเจ้า มีวัดแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย ข้างหน้าเป็นป้ายทุเรียนครับ ใครชอบกินทุเรียนกันบ้าง บอกผมได้นะครับ หน้ามีมวยไทย ผมนึกว่าลุมพินีเนี่ย ระวังช้างป่า อ๋อ แสดงว่าแถวนี้มีช้างป่าผ่านมาเยอะนะฮะ ไปกันต่อ ทุกอย่างยังปกติดี ชืบ โอ้โห ยังดิฟ เริ่มจับทางได้นิดหน่อย นิดหน่อยก็แย่แล้ว ไป ต่อกระดาษแล้ว ง่วงจอดพัก อะไรอะ ซีบ้าชาน ศาลเจ้าพ่อม้าลาย ว้าว อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เขาบอกว่า turn left เลี้ยวซ้ายถ้าเจอสิ่งผิดปกติ หรือ anomaly นั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่เจออะไรนะ ฉะนั้นเราก็ไปทางนี้ ทุกอย่างปกติดีนะครับ เราก็จะคานทางนี้ไป เอาละ ช่วงเวลาตีหนึ่ง ไปกันเลยครับ ดูกันว่าครั้งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฮ่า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 นี่มัน บักเอเลน เอเลนเยเกอร์ โอ้ย น่ากลัว เดี๋ยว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 มาถึงเอาเลยเหรอ โอเค ชึบ ตีโค้ง ชึบ เอ้ย เอ้ย ว้าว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  โอ้โห คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเห็นอะไรตรงนู้นไหมครับ ตัวมันเบลเลอร์เลย ตัวเบลเลอร์เลยครับโอ้โห ไหนขอดูชัดๆหน่อยดิครับ โอ้โห เปรตของแท้เลย ไม่ต้องใส่ใจฮะเขาน่าจะมาขอส่วนบุญเฉยๆมั้งนะ เอาละผมเจอสิ่งผิดปกติหนึ่งอย่างแล้วมันอันเบลเลอร์เลย ตัวเท่าฝาบ้าน ต่อสักแป๊บหนึ่งเปิดไฟหน่อย ไม่ค่อยปลอดภัย ทุเรียน สามารถเปิดเพลงได้ไหม โอ้ แย่แล้ว โอ้ยแย่แล้วไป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  มันเล่นเราแน่ โอ้โห โอ้มันมาว่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้โหรอดไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> ท่านเจ้าพ่อมาลายช่วยผมด้วยนะครับ ไปละเฮ้ย ช่วยผมด้วยนะครับ ไปละ โอ้ย โอ้ ขนลุก โอ้ตีสองแล้ว โอ้โหมันดักสามทิศทางเลย เอ๊ะไปกันต่อ เราเจอสิ่งเดียวแล้วนะครับตอนนี้ก็คือผีเปรต ตัวมันใหญ่มาก โอเคระวังช้างป่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม ปึ๊บโอ้ย ปากขนอ อันแน่ เดี๋ยว อันแน่ ไม่ใช่ครับ ไม่มีไฟสีเขียวในศาลนี้แน่นอนผมจำได้ เอาล่ะทีนี้เราก็รู้แล้วว่าอะไรผิดปกติ เฮ้ย ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยตู ดูเหมือนว่าผมจะต้องพึ่งท่านอีกแล้วนะครับไป <laughs> นี่ ทำคำมืดมืดมืด กราบ ไป เข้าสู่ตี 3นะครับ เปิดไฟก่อนเลย ดูเหมือนว่าเราจะผ่าน2เหตุการณ์มาแล้วนะครับ อย่างเหมือนเดิม ป้ายยังมี แม่สอด โอเค ระวังช้างป่า เหนียว เปิดเพลงให้เขาหน่อยฮะ เห็นนะพี่ เห็นคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามีคนเต้นอยู่บนภูเขาใช่ครับนั่นแหละสิ่งผิดปกติที่เราเจอ ไป เยอะ ไป ไปหาท่านกันอีกรอบ ชึบ ไปนะครับ วู้ อ้าว ตี 4เมื่อกี้เกือบจะเข้าทางปกติแล้วนะฮะเผอิญไปเจอ คนมันเล่นพิเรนเต้นอยู่บนภูเขา มันก็เลยกลายเป็นสิ่งผิดปกติที่เราเจอ แล้วก็จะเข้ามาสู่ตี 4ไปลุย เปิดไฟเหมือนเดิม <laughs> อุ้มผางระวังช้างป่า เยอะโอ้โห อย่าขี่รถอย่างนี้นะครับในชีวิตจริง อันตราย เงย โอ้แล้วเจ้าที่ผมเล่นรถ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย ไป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  เออ หมุนติ้วเลย You die. What? ที่ผมโดนรถชน โอ้ my god โอ้แล้วรถคุมอย่างยาก โอ้โห โดนรถบรรทุกเสยตูดก็ให้ เกมเลยทีเดียว โอ้ย เฮ้ย <laughs> ที่เท่ากับว่าเราห้ามล็อกแรกเลยทีเดียว โปรดขับรถอย่างมีสติ ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็ซับเหมียนทุเรียนหมูเออ โอ้โอ ระวังช้างป่าจริงด้วยนี่ไงช้าง โอ้แล้วช้างตัวยังใหญ่ ช้าง เออ ไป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  ช้างนี่นับว่าผิดปกติไหม น่าจะนับนะ ไป รถเป็นรอยนิดหน่อย แต่ก็ไหวแต่ก็ยังไหวอยู่ เอ๊ะ โอ้ เอา ปะโถเอ้ยชนป้าย เอ๊ะ อะไรอะ โอ้พายตาแดง ก็แย่แล้ว เอ้ย พายตาแดง ไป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  หลุดไปจากก้านกล้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้ ย วันเดียวพันกว่าเรื่องจริง <laughs> โอ้โห นี่เราวนมากี่รอบแล้วเนี่ย นี่กะจะเก็บให้ครบเลยทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย รึน ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะ ตอนเนี้ย โอ้ชิบหายละ ผมจำได้ว่าไอ้ผีตัวเนี้ยนะ โอ้โห เดี๋ยว ว่าไงครับสาวน้อย จะไปไหนเหรอครับ ไปทางข้างหน้าเลยจ้ะพ่อหนุ่ม ประธานโทษนะฮะผมไม่ใช่แท็กซี่ ไปเลยจ้ะ
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้นใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทาง
วาย
เจออะไรแปลกกลัว หลอนซ่อนทางเจออะไร
ไม่มีคำพูดใดๆครับตอนนี้
ทางที่เหลือเข้าหา
เหมือนแม่นางจะเล่นเราซะแล้ว
ขอบอกคุ้มครองปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางไปฝันโดยสวัสดิภา
โอ้โอ โอ้โอ เจ๊เจ๊เจ๊
พ เสียงวีดังก้องกอง ไปใน
เจ๊
ลอยความเหมือนวิญญาณ
เฮ้ยเยอะ
ใจ เต้นรัวเหงื่อไหลอาบแก้ม
เฮ้ยยังได้อยู่
ฉันแทบ
เจ๊
จอดรถ
ผมอยากจะบอกงี้นะ นู่นน่ะ เจ้าพ่อมาลาย น่ะไปอยู่กับเขาอยู่กับท่านนะ โอเคไหมเราต้องจากลาตรงนี้แหละโอเค บ๊ายบาย เจ้าพ่อมาลายฝากด้วยนะครับ ผมไปละ ตีสาม นี่ต้องสอดส่องให้ดีเลย ป้ายเหมือนเดิม ค้างเหมือนเดิม เห็นแล้วอะไรที่ผิดปกติ คุณดูตรงวงกลมนะฮะ หลวงพ่อโกยครับใช่ หลวงพ่อโกยนะครับ พระรอด แต่คนไม่รอด เอาละชิลแล้วงานนี้ อยากจะบอกว่าพระผมหายครับ เนี่ยไม่รู้ผีตัวไหนเอาไปขอให้ท่านคุ้มครองผมด้วยนะครับ ไปละ Yes ตีสี่
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ
ผมคงไม่เจออะไรโหดนะ
ขับรถคนเดียวบนถนน
ถ้าที่ดูมาไม่มีนะ ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มี อีกป่ะ ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ก็เอาวะเสี่ยงกันหน่อย ก็ดูทั่วแล้วนะไม่มีอะไรเลย งั้นมุ่งกลับบ้าน เชื่อมั่นในตัวเอง เย้ ตีห้า เหลือ2 สเต็ป โอ้โอเราเจอสิ่งผิดปกติเข้าให้แล้ว ชายหนุ่มเสื้อแดงนั่นเอง โอ้โหชัดเลยครับ ซ้ายโลด ไปครับไป ชิวแล้วงวดนี้ แล้วก็เหลือแค่ สเต็ปเดียว มันว่าจะมีคนรอที่ศาลานานไปหน่อยนะฮะฉะนั้นเราก็เลยต้องหักเลี้ยวซ้ายนั่นเอง โลด อี บ๊ายบาย yes 6 โมงเช้า สเตย์สุดท้าย
ยามค่ำคืนมิดมืด
วันนี้หวังว่าคงไม่เจออะไรหนักๆนะ
อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ไม่งั้นหรรษาแน่ อันแน่ คุณพี่ครับ เล่นหกสูงเลย ไม่ใช่ เขาห้อยขาอยู่ เอาล่ะ ทุกคนครับ เตรียมพบฉากจบที่แท้จริงหรือยังครับ ผมมีนะ งานเนี้ย แบบนี้ต้องฉลองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาม้าลายมาถวายนะครับผม ไปละ ฮิ อยู่ละงวดนี้ หักซ้าย ชึบ ขอบคุณท่านมากนะครับที่ปกปักรักษาผมจนมาถึง6โมงเช้าได้นะฮะ ขอบคุณท่านจริงๆ ไปนะครับ บ๊ายบาย โอ้ เย้ 7โมง วู้ เราเอ็นเกมนี้ได้แล้ว เย้ วู้ฮู้ เช้าวันใหม่ สดใสจังเลยอ่ะ คือ
แสงทองทาฟ้ายามเช้าฟื้นตื่นปลุกใจให้ตื่น จากฝันอันเลือนลาง ความมืดผ่านไปแสงใหม่ส่องทาง
โอ้
เรามีหวัง
ตอนเช้าก็มีเพลงใหม่ด้วย
ก้าวไปสู่วันใหม่ เช้าวันใหม่สดใสในหัวใจ แสงสว่างขับไล่ความมืดที่เคยมี ขับรถไปข้างหน้าไม่หวั่นไหวที
เอาละครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ในที่สุดเราก็จบเกมนี้ก็ได้แล้วนะครับ
หมายที่เราตามหา
เหลือแค่ ออกจากทางนี้ให้ได้
ลมพัด
ความเซฟผมจะไปช้าๆนะครับ
นำเราสู่
ดูบรรยากาศกันไป
ผ่านทางยาวไกล
นี่
แต่ใจไม่ท้อถอย
สว่างเลย รู้สึกใจชื้นขึ้นมาเยอะ
ให้เราไม่รอคอยก้าวเดินไปด้วยกัน
เทียบกับว่าผมไม่เจออะไรโหดๆในรอบนี้เลยนะ
เช้าวันใหม่สดใสในหัวใจ แสงสว่างขับไล่ความมืดที่เคยมี ขับรถไปข้างหน้า ไม่หวั่นไหวอีกที ที่สู่จุดหมายที่เราตามหาในใจ
เย้ What's up man ป้ายทุเรียน
ลมพัดเบาๆนำเราสู่ฝัน ผ่านทางยาวไกล
โอ้ใช่
แต่ใจไม่ท้อถอย
มาแล้วครับ
แสงอรุณนี้ให้เราไม่รอคอยก้าวเดินไปด้วยกัน ทุกวินาที
โอ้เพลงเพราะกันนะเนี่ย
เช้าวันใหม่
ทำเป็นเล่นไป
สดใสในหัวใจ แสงสว่างขับไล่ความมืดที่เคยมี ขับรถไปข้างหน้า
ในที่สุดแสงแห่งพระอาทิตย์ก็ได้สาดส่องแสงสีทองสาดส่องไปทั่วถนนทิศทางตอนนี้ผมเห็นทางข้างหน้าอย่างชัดเจนเลยในที่สุดผมก็รอดแล้วรอดจากค่ำคืนที่แสนยาวนานนั้นได้ผมไม่เคยคิดเลยว่าแสงอาทิตย์นั้นจะอบอุ่นขนาดนี้ค่ำคืนที่แสนน่ากลัวนั้นก็ได้จางหายไปจากความทรงจำด้วยเรื่องสยองทั้งหมดที่ผมได้พบมานั้นสิ่งที่ผมได้รับรู้และได้บทเรียนอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณพบสิ่งผิดปกติอะไรอย่าลืมเลี้ยวซ้ายไปหาศาลเจ้าม้าลาย
สิ้นสุดกันแล้ว
เย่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  ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Night Drive คืนหลอนซ่อนทางในที่สุดผมก็เล่นผ่านจนได้ โอ้โหลุ้นแทบแย่เลยว่าจะเจออะไรโหดหรือเปล่า แต่ก็โชคดีนะครับที่ไม่ได้เจออะไรที่หนักหนาสาหัสจนต้องทำให้ตกข้างทางไปอีก โอ้โหโล่งใจเลย ส่วนผมจะมาเก็บ Entity หรือ Anomaly อะไรเพิ่มหรือเปล่านั้นก็เดี๋ยว งวดนี้ก็ขอให้มันจบที่ตรงนี้ก่อน แล้วเจอพวกนี้นี่ มีเปรตมีแสงเขียวชายหนุ่มปริศนาศาลที่หายไป และหลวงพ่อโกยช้างพลายตาแดง รถที่สวนมาจากทางโค้งป้ายทุเรียนที่มาข้างหน้าคนที่เต้นอยู่บนเขาอันแรกศาลาสุดท้ายที่ไฟเปิดหญิงสาวปริศนาคอยาว ชายห้อยหัวหกสูง และเราก็เก็บ ending ตกเขา แล้วก็จุดก็ตอนจบของเรื่องนะครับรุ่งอรุณนั่นเองสำหรับเกม Night Drive คืนหลอนซ่อนทางวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แชร์ต่อไปให้คนได้เห็นคลิปนี้นะครับครั้งหน้าจะมีเกมอะไรมาเล่นอีกก็ขอให้ติดตามกันต่อไปส่วนวันนี้ ผม Dmystery ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ปิ้ว อ้าวยายรอด้วย